โอ้ยคำพานเบิดฟังแล้วก็ยังนี้ก็กำไปบ่ได้สั่งสมมีคนบ่ใจเฮ็ดข้างไอ้ข้างหน่อยข้าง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 ไอ้ยามมามาฟังลำน้ำตาลให้กูได้หันรักจอเป็นห้อยแก้วในใจป่วยจังแม่สวยจังแม่สวยสวยแต่น้องเธอนี่มีสมตาสายคนได้รักเราพี่คนหลอกคนก็รู้ทนกันเลยหักหลบไม่พบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยผิดใจกับสักที
<laughs> ออนิว D-Max เครื่องเสียงโคตรแน่นนะครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท ปี 2014 ผ่อนเริ่มต้น 5,000 มาแล้วครับพี่น้อง ปีใหม่นี้มีรถไปยาวเข้าดาวหรือยังครับพี่น้องชม โอ้โห อ้าวครบเครื่องสิ ฟรีดาวครับ ออกรถ0 บาท ออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ปีแรกเอาไปผ่อน5,000นะกับเครื่องเสียงเสด็จจากเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟวัด เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟลามทุ่งโอ้โห ปีแรกงวดผ่อน5,000หลังจากนั้นผ่อน8,000 บาทตลอดสัญญาโอ้โห
เหตุไฉนพอมาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดนะไม่ว่าอะไรมันเหมือนเคย
ออกไป โอ้โหเป็นไง
คนเลยใจหดหู่
เป็นไง เป็นไง
โอ้ตามือ เสียหัวได้เสียใจย้อนย่อก่อนหอดเตียนขอได้บ่อย่าเสียแฟนคนที่หักของป่าเพราะป่ามันหายหน้าผู้คนซาจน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 ผู้จนจนคนงอเป็นคืนมาดีกันสาบ่ว่าเลยฮักไอ้บ่ว่าเลยครับ
เอาละเอาละเอาละ All New D-Max ครับ เครื่อง2005โฉมปี 2014 เดี๋ยวถอยไปนะ เครื่องเสียงมันดังแห้ง <laughs> โฉม ฮะ
ได้ยินแล้ว
<laughs> โฉม 2014 นะเป็นตัว L เครื่องเสียงเต็มลำ ชุดแต่งเต็ม ออกรถ0 บาท ปีแรกงวดผ่อน5,000 หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มที่ 8,000 บาทตลอดสัญญา นะจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท ทุกอาชีพ ดาว0 บาทได้เลยนะวิธีการจอง add ไลน์ที่ไลน์แอดกดลิงก์นะช่องโปรไฟล์ Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามา 3 อย่าง เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ โอเคปะดีที่แล้ว นะ
ได้
นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนะนึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส รับชมคลิปนี้อยู่พิมพ์คำว่า สวยก็ไอ้เสม งามก็ไอ้เสม แจ๋วก็ไอ้เสม เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง เอาไปจ๊วด เอาไปเข้าดาวปีใหม่ครับพี่น้องแจ๋ว